งาน EICMA Show 2015 ในครั้งนี้ยามาฮ่าได้มีการเปิดรถสปอร์ตคลาสสิกรุ่น XSR 700 นี่คือมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 700 ซีซี บล็อกเดียวกันกับรุ่นของ MT-07 ครับ หลังจากยามาฮ่าเปิดตัว MT-07 ในเมืองไทยไปแล้วได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่นะครับด้วยการทำยอดจองสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ 2 สูบเรียงที่ผ่านมา และทุกคนกำลังเฝ้ารอคอยอย่างมากครับว่ายามาฮ่าจะนำรุ่น XSR 700 เข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ นี่คือสปอร์ตคลาสสิกไฟหน้าทรงกลม ที่ได้มีการอ้างอิงถึง Yamaha XS 650 เมื่อกว่า 30 ปีที่แล้ว แต่ในครั้งนี้นะครับใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ของ MT-07 2 สูบเรียง 689 ซีซี 75 แรงม้า แรงบิด 68 นิวตันเมตร ที่มาพร้อมกับน้ำหนักรถ 186 กิโลกรัม เบาะนั่งสูงเพียง 815 มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับ รุ่นนี้จะเปิดตัวเมืองไทยของเราแน่นอนในช่วงนับจากนี้ไป ติดตามข่าวที่ดีกับ XSR 700 ซึ่งคาดว่านะครับจะเปิดตัวในเมืองไทยช่วงต้นปีหน้า 2559 ครับ